ร่วมทำมาหากินโดย สบู่วิพาดา วิตามินซีและอ ี
นี่รอก็รอก็ได้รอ พี่
ยัง
นาฬิกาไหมนาฬิกาก็ขาย
เฮ้ย อะไรเนี่ยทำอะไรกันอยู่
ไม่มีตังค์แล้วพี่ต้องขายแล้ว
ขายดนตรีแล้วคิดไหมว่าดนตรีเขามีตังค์หรือไง เนี่ย ถามคำหนึ่งคิดว่าเจ้าของรายการเนี่ยจ้างเขาแพงหรือไง ฮะสี่คนเนี่ยฮะสี่ตัวร้อยรู้เปล่า ถ้าเจ้าของรายการเนี่ยจ่ายเขาเยอะๆจะใช่ไหมคุณแม่ถูกป่ะจะไม่ว่าอะไรเลยเนี่ยได้เท่าไหร่พอกินที่ไหนอุ้ยเจ้าของรายการขี้เหนียวมาก อะไร
นี่หยุดขายก่อนได้ไหม
นะ
พ่อค้าแม่ค้าเต็มบ้านเต็มเมืองไปหมดคนซื้อไม่มีแล้วเนี่ย
แยกย้ายกันไปทำหน้าที่ของตัวเองแล้วเดี๋ยวเราค่อยว่ากันเนาะแต่เดี๋ยวฉันจ้างแกถูกจริงหรือเปล่า
แม่เปิดรายการก่อนคุณแม่
มันเป็นการแสดง
มาคุณผู้ชมค่ะมาแล้วค่ะสวัสดีค่ะขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการผู้หญิงทำมาหากิน
ทำยังไงกันดีพ่อค้าแม่ค้าเต็มบ้านเต็มเมืองไปหมดคุณแม่
ไม่ต้องกลัวค่ะฮาซันเคยบอกว่าไม่มีอาชีพอะไรที่จะรวยไปกว่าอาชีพค้าขายเพราะว่าอาหารเนี่ยเรากินกันทุกวัน
ใช่
เราไม่มีทางกินแบบกินหมูปิ้งก็ต้องกินหมูปิ้งทุกวันหรือกินเจ้าเดียวก็ต้องเจ้าเดียวตลอดเราก็ต้องอยากกินแบบหลากหลาย
บางทีอาหารเหมือนกันแต่ว่ารสมือไม่เหมือนกัน
น้ำพริกปลาร้าของคุณแม่ของคุณแม่ก็น้ำพริกปลาร้าของพี่สุเนี้ยเราก็แบ่งวันคนละรสชาติต้องบอกว่าตอนนี้เนี่ยทุกคนต้องการที่จะอยู่รอด
ค่ะ
และวันนี้แขกรับเชิญของเราก็เช่นกันคุณผู้ชมค่ะเป็นกัปตันขับเครื่องบินค่ะ แล้ววันนี้จากการที่ได้เคยจับเงินเป็นหลักแสนวันนี้มาจับเป็นหลักร้อยจะเป็นอย่างไรเดี๋ยวคุยกับกัปตันขอต้อนรับกัปตันเบิร์ดค่ะ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
กัปตันเชิญค่ะ ตอนแรกทุกคนคิดว่ากัปตันเบิร์ดต้องขายอาหารฝรั่ง
ครับ
ไม่เป็นไส้อั่วล่ะคะกัปตันขา
อาหารฝรั่งเนี่ยทำมาหมดแล้ว
ค่ะ
แต่ว่าอาหารไทยอาหารเหนือพื้นเมืองเนี่ยยังไม่ได้ทำมันท้าทายปีที่แล้วไปเรียนมาพอไปเรียนมาเสร็จ
เรียนไว้ก่อน
เรียนไว้ก่อนนะอยากจะรู้ว่าไส้อั่วมันทำยังไงทานมาตั้งแต่เด็กแล้ว
ที่บอกเป็นสูตรจากที่บ้านของพี่เบิร์ดเองเลยเหรอ
ใช่พี่สาวทำให้ทานมาตลอดแต่ไม่รู้ว่าทำยังไงตั้งแต่เริ่มขูดไส้ ขูดแล้วเอาไส้อะไรมาขูดโอ้โหแฮะ มันน่าสนใจแล้วยัดยังไงอีกโอ้โห
อยากรู้
อยากรู้ด้วยความอยากรู้ก็ไปนั่ง
ค่ะ
ขอเรียนถามว่าพี่เบิร์ดเป็นกัปตันนี่คือเป็นกัปตัน
เครื่องบินค่ะ
อ๋อไม่ใช่กัปตันร้านอาหารไม่ใช่กัปตันร้านอาหาร ขับเครื่องบิน
สายการบินอะไรคะพี่เบิร์ดจ๋า
อ๋อ
การบินอะไรคะ
ตั้งแต่สมัยจบมาได้ทุนจากสายการบินไทยก่อนนะครับ แล้วก็มาบินอยู่กับบริษัทการบินไทยประมาณ 26 ปี นะฮะพออายุมากแล้ว ผมก็เลย ย้ายมาอยู่สายการบินไทยไลออนแอร์ทำงานมาประมาณ 2 ปีครึ่งนะฮะเพราะว่าอยู่ใกล้บ้านบ้านอยู่สนามบินดอนเมืองใช่ครับ
สะดวกการเดินทาง
5 นาทีถึง
ค่ะอู้อิจฉา
แต่ก่อนเราบินตั้งแต่สต็อกโฮล์มโรมซูริกอเมริกาออสเตรเลียมาหมดแล้วในประเทศไทยเนี่ยมันมีอะไรที่เยอะทำไมฝรั่งถึงมาเที่ยวเมืองไทย
ถึงอยากไปเที่ยว
แล้วเราก็อยากไปเที่ยวมากมาเลยนะบั้นปลายชีวิตการบิน
แล้วการบินเที่ยวสุดท้ายของพี่เบิร์ด
ก่อนที่จะปิดโควิดเนี่ยคือจำแม่นไหมคะ
จำแม่นเลย
เดือนไหนคะ
เนี่ยเดือนมีนาวันที่ 21
มีนา
พี่บอกว่าพรุ่งนี้จะไม่มีบินละงั้นพี่ขอบินเองเลยดีกว่าตั้ง4แล้วฮะพี่บินหมดเลยโอ้ส่งท้าย
จัดเต็ม
กระซิบถามนิดนึง
ว่า
รายได้หายไปเยอะไหมคะ
รายได้
เราเอาไปว่าเรารู้แค่ประมาณ
ไม่ต้องไปบอกใคร
40-50 ล้านพอ
คือธรรมดานักบินเป็นกัปตันมานานแล้วใช่ไหมรายได้ก็แค่ 350,000 ถึง 400,000 เองแต่ตอนนี้เรามารับตั้ง 50,000 ไม่ดีใจอีกเหรอ
เอ้า 50,000 กับศูนย์คุณจะเอาอะไรอ่ะ
นั่นสิ
ไส้อั่วของกัปตันเบิร์ดเนี่ยพิเศษกว่าเจ้าอื่นยังไง
ที่พิเศษกว่าเนี่ยเราใช้เนื้อล้วนๆไม่ค่อยมีมันหรอกลองแอบดูสิฮะ คือคนที่ชอบรักษาสุขภาพ
สองอันเหมือนกันไหมคะกัปตัน
อันนี้ทำสูตรใหม่เรียกว่าที่ไม่มีใครทำมาก่อนเลยคือสูตรหม่าล่า
อ๋อใส่
ใครชิมแล้ว
นิยมกัน
ใช่แล้วจี๊ดไหมล่ะ
นี่ไปเรียนมาไปเรียนมา
ตอนที่ไปเรียนทำไส้อั่วคิดไหมคะว่าจะทำขายหรือว่าแค่อยากเรียนรู้เฉยๆ
อยากจะรู้เฉยๆพอมาทำเสร็จปั๊บเราก็เอาไปทานที่บนเครื่องบินด้วยสิใช่ไหมผมก็พกไปด้วยพร้อมกับข้าวเหนียว
โอ้แล้วขับยังไม่ง่วงหลับเลยครับ
ไม่ใส่ไอ้เครื่องที่ผ่านมากัปตันเบิร์ดหลับมาตลอด
เปิด auto เปิด auto ไง
เครื่องบินมาบินมันเป็น10 ปีมันคุ้นเคยทาน
พี่เบิร์ดสอนหน่อยได้ไหมวันนี้
ได้
นี่พี่เบิร์ดคนข้างๆพี่เบิร์ดเนี่ยเขาก็ทำนะจ๊ะแต่เขาเป็นไส้อั่วแบบสูตร มาจากเนเธอร์แลนด์อ่ะ
ของหนูจะเป็นแบบไส้ใหญ่กว่านี้
อร่อยมากเลยคุณผู้ชมค่ะหม่าล่าก็รสชาติดีไม่ได้แบบ
มันมีซ่าๆไหมเป็น
ไม่ซ่าๆไม่ได้จัดจนเกินไป
อุ้ยข้าวเหนียว
แล้วก็อีกอันนึงคุณผู้ชมคือไขมันอ่ะไม่มาก
คือก็มีไม่มีเลยไม่ได้ก็มีแต่น้อยหน่อย
มัน
ถ้าไม่มีจะไม่อร่อยนะคะ
ใช่
แต่ว่าพอเวลาเราไปอุ่นนะเราจะไม่เห็นเลยว่ามีมันหยดออกมาใช่ไหม
ไม่ได้เยอะขนาดนั้น
ใช่
นี่คุณแม่
ถ้าผัดใส่สปาเกตตี้
มีเครื่องนี่มาด้วย
อันนั้นคืออะไรเอ่ย
เครื่องทำไส้กรอก
คือวิธีการทำไส้อั่วเนี่ยนะมันต้องเริ่มจากอะไรรู้ป่ะขยำก่อน สามยอ
ยำ
ขยำ
ขยำ
นี่ยัด
ยัด
ยัดเสร็จยังไม่พอย่าง
ยำยัดย่าง
ลองขยำ
ให้หนูขยำ
ได้เลย
นั่นแหละ
เครื่องนี้นะคะ
นี่ก็มี ตะไคร้นะฮะเราปลูกมาไร่หนึ่งได้เต็มที่เลยครับ
ไม่หวงสูตรใช่ไหมคะไม่หวงสูตรเหรอคะ
อันนี้คือสัดส่วนที่เขาเตรียมมาแล้ว
อ๋อเหรอ
โอเคพี่เบิร์ตบอกแล้ว
อันนี้ใส่หมดเลย
หมดเลยนะคะ
นั่นแหละครับ
โอ้โหเก่งว่ากำลังกระมังเล็กไปเอากระมังใหญ่
คือมีสองอย่างไม่กระมังเล็กพี่เบิร์ตก็เอามาซะเยอะ
มันต้องอย่างนั้น
ใส่ไปเลยครับ
คล่องจริง
อันนี้ปลูกมา3 ไร่
อะไรนะ
เอามาหน่อย แล้วก็อันนี้
อาชีพ
นะครับ
อ๋อใส่ทุกอันเลยนะผักเผือกทุกอันเลย
ที่เตรียมโรยเข้าไปนะครับนั่นแหละนี่ครับตอนนี้ฟิตเนสปิด
ค่ะ
เราจะได้มาออกกำลังกายกันตอนนี้แหละนี่แหละของดีเลยล่ะ
แล้วไข่ล่ะคะพี่เบิร์ต
ใส่เข้าไป
เหรอพี่เบิร์ตหนูเพิ่งรู้นะว่าไส้อั่วใส่ไข่ด้วยเนี่ย
ใช่แล้วล่ะค่ะ สูตรนี่แหละที่ทำให้ขายดิบขายดีขายจนทำไม่ทัน ช่วงหน้านะคะ มาดูลีลาการรีดไส้ของกัปตันบอกเลยค่ะว่าเสียวสุดๆ
ผู้หญิงทำมาหากิน
ร่วมทำมาหากินโดย ครีมกันแดดโจลีน่าพลัส ปกป้องพร้อมช่วยบำรุงและคุมมัน
พี่เบิร์ตหนูเพิ่งรู้นะว่าไส้อั่วใส่ไข่ด้วยเนี่ย
ไม่รู้พี่ก็ใส่ของพี่ไปอยากให้มันนุ่ม
นี่ดีใจจังเลยหนูได้ฝึกเดี๋ยวหนูจะได้ลองเครื่องอันนี้
เห็นไหม
หนูสั่ง
เพราะว่าพี่สุเขากำลังจะทำค่ะ
เราก็แอบเอาสูตรของพี่เบิร์ตไปด้วย
เสร็จแล้วค่ะเสร็จแล้ว
พี่เบิร์ตวันแรกขายได้ประมาณไงวันแรกเลย
วันแรกเหรอว่า5 กิโล ก็ดีใจแล้วไม่มีใครรู้จักเราขายได้5 กิโลเอา
เห็นบอกว่าเกือบตายเหมือนกัน5 กิโลมันเป็นหนักตรงไหนพี่เบิร์ต
โอ้โหตั้งแต่เช้าเลย
เช้า
ตื่นตี 5ไปตลาดซื้อเสร็จกลับมาก็เริ่มในกระบวนการขยำเอามาผสมผสาน
ออกแรงตั้งแต่เช้าเลย
ฟิตเนสก่อนเสร็จเรียบร้อยก็มายัด
ได้ข่าวช่วงโควิดนี่เจอทั้งบ้านเลย
ทั้งบ้านเลย
ทั้งบ้านเป็นโอ้โหทำงานสายการบินหมดเลย ตั้งแต่เริ่มต้นตั้งแต่ภรรยาก็ทำงานสายการบิน ลูกสาวคนโตก็เป็นนักบินอยู่ bangkok แอร์เวย์ คนรองลงมาก็เป็น นักบินอยู่ไลออนแอร์
บันเทิงเลย
บันเทิง
หยุดหมดทุกคน
หยุดหมดทุกคนลูกคนสุดท้องก็เป็นศิลปินจะออกซิงเกิลก็ออกไม่ได้เพราะว่าติดโควิด
แล้วทำไงคะประชุมกันในครอบครัวว่า
ก็เราไม่มีอะไรทำลองทำไอ้นี่ดูก่อนละกันทำไปได้แล้วมีผลตอบรับที่ดีขึ้นมาเราก็ ทำมันต่อไป
งั้นแต่เป็นว่าตอนนี้ทุกคนในบ้านมาช่วยกันหมดเลย
ก็คราวนี้ ทุกคนก็จะมี product ของตัวเอง
ขอได้หน่อย
อ๋อ ทุกคนจะมี product ของตัวเอง
พ่อทำไส้อั่วแม่ ตำน้ำพริกอย่างเงี้ย
น้ำพริกหนุ่ม
แล้วขนม
ลูกชายนี่ลูกชายทำขนม
ลูกชายมาไหม
ไข่หอมมาครับนั่งอยู่แถวๆเนี่ยบนลอยชมเลยเนี่ย
สวัสดีค่ะ
ยืนหน่อยยืนหน่อยยืนหน่อย
เจ้าของเค้กอะไรคะเค้กอะไร
เค้กไข่หอม
เค้กไข่หอมแล้วก็น้ำพริกของใครคะน้ำพริก
นี่น้ำพริกเหรอครับนี่ของภรรยา
ภรรยาอยู่ไหนคะภรรยาอย่ายกมั่วนะอย่ายกมั่วนะของจริงมาเชิญค่ะเชิญค่ะสวัสดีค่ะ
ชื่อพี่ปูนะคะ
สวัสดีค่ะ
ด้านในเลยพี่ปู
น่ารักจังเลยช่วยกันในครอบครัว
น่าสนุกอ่ะ
ตอนนี้พี่สุไม่ให้ใครทำแล้วเพราะว่าแกจอง
แม่มาดูวิธีเนี่ยเอาไส้เสียบไปในนี้
ดูให้พี่สุทำให้พี่สุทำ
นี่ไม่ได้ง่ายนะฮะ
ไม่ง่ายบอกเลย
แล้วใส่ถุงมือด้วยมันลื่นอ่ะมันยาก
หาไม่เจอแล้วลื่น
โอ้พี่เบิร์ดหนูว่าอันเนี้ยขั้นตอนนี้ยากมากเลยนะ
ใช่แล้ว
แล้วมันมีรูทำไมหนูร้อนตูดอย่างนี้
ก็คุณอยู่ไฟอยู่นี่คะคุณนั่งอยู่ไฟอยู่
พอเราทำเสร็จแล้วเสียมากกว่านี้
เอ๊ะ
สวัสดี
ครับชัยยามิตรชัยค่ะ
ชัยยามิตรชัย
ได้ไหมได้ไหมได้แล้วหรือยังเข้าแล้ว
ไม่
เข้าแล้วเข้าแล้วพี่เอเป็นไงพี่เอเป็นไง
ครับผมยากนะ เห็นแต่เขาพยายามมาจนเข้าแล้วแม่
แล้วพอแล้วก็มัดเรียบร้อยนะ
มัดแล้วค่ะมัดแล้วค่ะ
โอเคละ
เอาแล้ว
เอาแล้วนะเอาแล้วนะ
เอาแล้ว
ครับ
จริงๆแล้วมันมีลมอย่างเงี้ยไม่เป็นไรใช่ไหม
เอา
โอ้โหโอ้
เฮ้ยทำไมเป็นอย่างเงี้ย
มันมีลมอ่ะ
ทุกอย่างมันต้องมีเทคนิค
มือดีกว่าค่ะ
ใช่ครับพี่
เราก็ใช้อย่างนี้
ไล่ลมเหรอฮะ
อย่างนี้แล้วก็ยัดอย่างนี้ไปเลย
เอา สูตรใครสูตรมา
ว้าวมันยากเหมือนกันนะพี่
ยากจังเลยอ่ะ
เออนี่มัน
ต้องให้มันแน่นกว่า
แล้วถ้ามันมีลมทำไง
อุ้ยมันจะแตกไหม
มากเลยเราก็ต้องบีบออก
พี่สุคะไส้อั่วไส้อั่วไม่ใช่ไส้กรอกค่ะ
ไส้จะแตก
ไส้แตกอ่ะ
คุณแม่
ทำไมคะ
ไม่น่าให้หนูมายืนตรงนี้เลยแล้วหนูเพิ่งเห็นนะตอนเนี้ยเดี๋ยวคืนนี้กลับไปกูต้องไปเจออะไร
เดี๋ยวพี่สุทำไปพี่เอเดี๋ยวจะให้พี่ปูสอนเวลาเราจะซีลพี่ปูขาเชิญค่ะ
เวลา
ซีลขวดค่ะ
เราบรรจุน้ำพริกเสร็จแล้วเราก็ปิดฝาขวดเสร็จแล้วเราก็เอาพลาสติกเนี่ยค่ะครอบลงไปที่ฝาขวดเสร็จแล้วเราก็จับเอาไว้
เข้า
ค่ะ
อันนี้
เยอะมึงดูอะไรนี่แป๊บนึงนะไปที่หนึ่งค่ะ1 2 3ค่ะ
ทำให้มันเท่ากันทำไงจีบ
จากจีบอย่างนี้นะตรงนี้นะเอ๊ะมึงดู
กัปตันเบิร์ดก็มาถู คนด้วยนะ แหม
แล้วก็มัด
ดีๆทั้งนั้น
เห็นไหมออกมาสวยใส เข้า
มันอยู่จอเกินไปห่างหน่อยแกห่างหน่อยแก
ไปค่ะ
นี่อยากเป็นไปบ้านเจ๊นะ ซีนแบบ
แล้ว
ขวด
เข้าไปแบบนี้นะคะ แล้วก็จับเอาไว้แล้วก็ค่อยๆระวังร้อนนะคะ
ร้อนจริงด้วยเจ๊ร้อน
หมุนไม่สิหมุนไม่สิ
ร้อนเลยมันร้อนเหรอวะ
เย้ เนี่ยรู้ไหมถ้าของเอชยาไปขายคนซื้อเขาก็กำลังแกะยากแล้วเขาก็จะด่ามึงจะเซ็นอะไรนักหนาเนี่ย
ระวัง
ได้ได้เจ๊ข้างล่างมันเร็วนะไอ้ข้างล่างมันร้อนจัดนะเจ๊
ตกลงไม่เล่นไส้กรอกแล้ว
เสร็จแล้วค่ะคุณแม่
ไส้กรอกเสร็จแล้วไงคุณแม่
ว้าว
นี่โอ้ยมืออาชีพ
โอ้โหนี่
ต้องหมุนไปด้วย
ต้องเซ็นชื่อกำกับไว้ด้วยนะราคาแพงนะเนี่ยอาจจะ
ซีนแล้วมันจะหดตัวใช่ป่ะ
ใช่ค่ะ
ขออนุญาตนะ
พี่ปูคะแล้วของเค้กนี่ละมีทุกวันไหมคะของลูกชาย
เค้กอันนี้มีทุกวันค่ะของพี่ซีซ่ากับพี่กิ่ง
แล้วถ้าเกิดว่าเรากลับมาทำงานได้อย่างเดิม อันนี้ล่ะคะยังอยู่
ยังทำต่อไหม
ยังทำต่อคิดว่าจะทำต่อ
จริงๆขายยังไงคะกัปตัน
ครับ
โลเท่าไหร่
เราขายแบบราคายุติธรรมไม่ได้ขายแพง
คน
349
รู้สึกไหมคนที่ไม่ใช่พ่อค้าแม่ค้าแม่ขาย
กิโลละ
ตัวจริงจะไม่กล้าบอกราคา
ก็คือขายกิโลละเนี่ยอันนี้ครึ่งกิโลนะครับ อันนี้1กิโล
สองถุงนี้เท่าไหร่
349 บาท
อยากถามพี่ปูกับพี่เบิร์ตนะคะว่าโควิดที่ผ่านมาสอนอะไรกับพี่บ้าง
ให้เรามีความอดทนอาบเหงื่อต่างน้ำเป็นยังไง เราก็ต้องทนให้ได้ใช่ไหม
รู้ซึ้งคำว่าอาบเหงื่อตากน้ำเลยใช่ไหม
ดูสิชาวนานะดำนา โอ้โหกลางแดดอย่างร้อนเลยเขายังบอกว่าเย็นเลย เราก็มาทำจนอาบเหงื่อต่างน้ำเหมือนกัน ดูดิข้างหน้าอาจจะร้อนแต่ข้างหลังก็เย็น
ชอบคำนี้ต้องบอกเลยว่าจากกัปตันขับเครื่องบินจากครอบครัวที่อยู่ในสายการบิน แต่เคยจับเงินหลักแสน แต่วันนี้ถ้าจะจับเงินหลักที่มันเป็นหลักร้อยลงมาหน่อย มันก็ไม่ได้ทำให้เราเสียหายอะไร แค่เราอดทนเหมือนเมื่อสักครู่นี้ที่กัปตันเบิร์ตบอก เราเป็นกำลังใจให้ครอบครัวกัปตันเบิร์ตและทุกๆ ครอบครัวที่กำลังตั้งใจทำมาหากิน ไม่นอนตื่นสายไม่อายทำกิน ไม่หมิ่นเงินน้อยและ
ไม่คอยวาสนา
ขอบคุณมากค่ะ
ขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับ
วันนี้ชยามิชัยมารายการเรานะคะ เราไม่มีอะไรที่จะมอบให้นอกจาก
เครื่องซีน
ช่วงหน้าเจอกับเอชยามิชัยสักครู่เดียวค่ะ
ทำมาหากินผู้หญิงทำมาหากิน
ชอบอะโรงเรียนขึ้นแล้วโรงเรียนขึ้นแล้ ชอบอะไรชอบอะไร
ชอบระฆังครับ
นี่ทำอย่างก็ไม่เคยเจอกันนะเพิ่งเจอกันคุณผู้ชมรู้ไหมเมื่อกี้พักแป๊บเดียวเข้าไปนั่งจุ้มกันอยู่ข้างในอ่ะไปคุยเรื่องอะไรกันจ๊ะ
จะสิงกันอยู่แล้วค่ะคุณแม่ทุกวันนี้
โอ้พูดเรื่องสิงที่บ้านคุณไหมเราเรื่องที่บ้านดิ
เห็นผีใช่ไหม
ใครเป็นคนเห็น
แม่บ้านก็เห็นผีแม่ลูกอ่อนฮะเห็นในกล้องวงจรปิดแล้วนางก็อุ้มลูกอยู่อย่างเงี้ยอุ้มลูกแล้วก็ยืนอยู่หน้าบ้าน
แกเหรอ
ใช่กลางวันแสกๆเลยแม่เขาอยู่ตรงมุมบ้านนะฮะอีกที่หนึ่งแล้วก็จะบ้านผมว่าจะมีกระท่อมที่สร้างไว้ถ่ายลิเกแล้วเสร็จแล้วก็จะมีต้นโพใหญ่ แม่บอกว่าใครมาผูกเปนอนห้อยอยู่ตรงนั้นน่ะ ใต้ต้นโพ แม่เห็นกลางวันเลยนะบ้านผมอยู่ตรงข้ามกับวัด400ที่พี่สุไปถ่ายอ่ะแล้วก็จะเป็นที่ประวัติศาสตร์จะเป็นที่แบบนักรบที่อะไรอย่างเงี้ยเป็นที่ที่แบบ
ทั้งนักรบทั้งชาวบ้านทั้งคนท้องทั้งผู้หญิงแม่ลูกอ่อนทุกอย่าง
อยู่ในนั้น
เขาเสียชีวิต
อันนี้คือที่อ่างทองใช่ไหม
ที่บ้านผมเนี่ยครับที่บ้านวิเศษชัยชาญ หมดยก ก็จะเห็นกันอย่างเงี้ยตลอดเว้ยครับ
แสดงว่าน้องเอต้องเที่ยวไปเที่ยวมา
ผมไม่เที่ยวไปเที่ยวมาแม่ผมอยู่ที่นั่นแหละครับผมไปที่นั่นทุกวัน
แล้วบ้านที่กรุงเทพอ่ะ
ไม่มีครับยังไม่มี
ยังไม่ได้ย้ายมา
ยังไม่ได้ย้ายมา
แต่ทุกคนสังเกตไหมเอเขาจะเป็นคนที่สดใสขึ้น เมื่อก่อนนะเอจะเป็นคนที่แบบทำงานเยอะมากแล้วเครื่องดื่มชูกำลังนะกินตลอดแต่ตอนนี้หนูเลิกยัง
เลิกแล้ว
เห็นไหมพอหนูเลิกแล้วหนูดูดี
เลิกแล้วจริงๆแล้ว
เอเป็นคนที่ดูแลตัวเองดี
อายุเท่าไหร่แล้วอ่ะอายุเท่าไหร่
46แล้วครับก็ตามเจ๊ไปกันนั่นแหละ
พี่ยังบอกเอต้องนอนเยอะๆต้องกินอาหารที่มีประโยชน์เอจำได้
จำได้ครับ
เราจะบอกเลยแล้วก็ต้องออกกำลังกายและที่สำคัญเอต้องพักผ่อนแต่ในที่สุดวันนี้เราชื่นใจเขาทำแบบที่เราบอกได้
แต่ที่สำคัญเลยนะผมพูดจริงๆเลยว่าอาหารหลัก5หมู่เราต้องกินให้ครบ
ใช่
แต่อาหารเสริมเราก็ต้องมีเพราะด้วยวัยนะครับบางที
เอมีตัวช่วยอะไร
มีครับนี่ตัวนี้เลย Positive Collagen
ค่ะ
Positive Collagen เนี่ยเป็นคอลลาเจนที่นำเข้าจากประเทศญี่ปุ่นผ่านอย.มาเรียบร้อยเลยแล้วก็วัตถุดิบของเขาเนี่ยเป็นคอลลาเจนเปปไทด์สกัดจากปลาแซลมอน จำพวกปลาทะเลน้ำลึกเพราะฉะนั้นเขาก็จะมีวิตามินซีนะครับมันก็เลยทำให้ผมเนี่ยไว้วางใจแต่สาเหตุที่ผมต้องมาทานคอลลาเจนเนี่ยเนื่องจากว่าลูกสาวบอกว่าพ่อต้องกินนะเพราะว่าพ่อเริ่มมีอายุแล้วก็ทำงานยืนก็นานอะไรอย่างเงี้ย
มันเป็นเม็ดหรือเป็นผง
เป็นเม็ดพี่หนูแหม่มจ๋าเป็นเม็ดกินง่ายมากเลยครับพี่ผมเอาไว้หัวนอน
เป็นเม็ดอย่างนู้นเลย
นี่ผมเอาไว้ที่หัวนอน
พอน้องเอกินเข้าไปอะค่ะผลลัพธ์กับตัวเองอะเป็นยังไงบ้าง
ร่างกายผมสดชื่นขึ้นจริงๆและตอนนี้บอกกับน้องแชมป์และน้องแป้งบอกว่าหนูก็ทานได้เพราะว่าเขาผ่านอย.มาจากญี่ปุ่น
ถ้างั้นก็อย่า
จริงๆเราหาซื้อได้ที่ไหนบ้าง
จริงๆเขามีขายที่เซฟดักครับแล้วก็อีเซตันก็มีนะครับแต่วันนี้มาผู้หญิงทำมาหากินของเราครับ
มีโปรใช่ไหมคะ
มีสิครับ
คุณแม่ค่ะ
แม่จ๋า แมมเขาดึงเข้ามาอย่างนี้ค่ะดึงไม่ไปอย่างนี้เขาจับเชือกจับเชือก
อ้าว เป็นคนมีปมอ่ะตอนสมัยเรียนอ่ะแล้วมันระฆังมันเราไม่เคยได้จับเลยอ่ะ
แล้วก็
พอเวลา
จ้าจ้า
มันไม่ได้สะใจอ่ะ
ก็เลยต้อง อ้าวมาทางนี้นะจ๊ะพ่อจ้าแม่จ๋าคุณพ่อคุณแม่อาซิมาซออาเจ๊อาหมวยจ๋ามาฟังทางนี้นะจ๊ะจริงๆแล้วเนี่ยโปรโมชั่นนะฮะที่มีเนี่ยเฉพาะทางออนไลน์แล้วก็โทรศัพท์เท่านั้น
เพราะอะไรลูก
เพราะว่าจริงๆของหมดแล้ว สินค้าขายดีมากผมเคยไปออกรายการหนึ่งมาครับ
ของ
แล้วก็
ขายดีมาก
จริงๆจ้ะเพราะฉะนั้นวันนี้นะครับมาผู้หญิงทำมาหากินของเราเนี่ยนะครับรีบโทรเข้ามาเลยนะฮะถ้าใครสนใจผมอยากให้โทรเลยดีกว่านะครับเพราะว่า Positive Collagen ของเราเนี่ยนะครับจริงๆแล้วตอนนี้โปรสำคัญมากนะฮะก็คือ4กล่องครับทานได้2เดือนปกติเนี่ยราคา 1,920 บาทนะครับแต่วันนี้พิเศษครับเพียงแค่ 1,290 บาทเท่านั้นครับ ฮัลโหลโทรมาเลยตอนนี้นะฮะยังไม่พอครับแถมฟรีครับขนาดพกพาครับสำหรับ10วันครับอีก1กล่องนะฮะมูลค่านะครับ320 บาทนะฮะหยิบโทรศัพท์ขึ้นมาเลยครับอย่าคิดมากครับคุณพ่อคุณแม่ครับปวดหัวเปล่าๆโทรดีกว่า เบอร์โทรนะครับนั่นก็คือ 020905999 ครับ หรือ add ไลน์มาได้ที่ @positive ครับ
นะฮะ
คุณผู้ชมค่ะชื่อแบรนด์มีชื่อว่า Positive นะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยคุณผู้ชมลองดูตามที่น้องเอบอกว่าวันนี้โปรมีที่นี่ที่เดียว
เพราะว่ามันดีจริงๆครับผมก็เลยอยากจะมาบอกต่อครับโดยเฉพาะคุณพ่อคุณแม่ที่เป็นแฟนรายการของผู้หญิงทำมาหากินนะครับโปรวันนี้นะครับ Positive Collagen นะครับก็คือ4กล่องนะฮะทานได้ถึง2เดือนนะครับปกติเนี่ยราคา 1,920 บาทเกือบ 2,000 น่ะแต่วันนี้ครับเหลือเพียงแค่ 1,290 บาทเท่านั้นครับได้4กล่องนี้นะฮะแล้วอีก1กล่องฟรีไปเลย นี่นะฮะแถมไปเลยนะฮะกินได้อีก10วันนะที่เบอร์โทรนะครับ 020905999 ครับนะฮะ
หรือว่า Line add นะคะ add นะคะ A ข้างหน้ากลมๆแล้วก็พิมพ์คำว่า positive เข้าไปคุณผู้ชมก็จะเด้งขึ้นมาแล้วก็ add ไลน์กันแล้วก็สั่งซื้อได้เลย
จ้ะ
อันนี้เป็นวิธีการ add ไลน์บางทีคุณพ่อคุณแม่ก็จะ add ไลน์ยากนิดนึงหรือให้ลูกให้หลานใช้โทรเลยขึ้นอยู่บนหน้าจอแล้วตอนนี้
โทรดีกว่าโทรดีกว่า
โทรเลยครับโทรเลยครับ02ครับ0905999ครับโปรดีๆอย่างนี้อยากให้ได้ไปจริงๆนะครับมันคุ้มนะ
กล่องนะ
2เดือนเนี่ย2เดือน2เดือนเต็มๆเนี่ยเราทานได้สบายเลย
คุณผู้ชมลองคิดดูนะว่าปลาแซลมอนเวลาเราจะทานทีมันก็ต้องมาเป็นชิ้นถูกไหม
ถูกครับพี่
จะกินในสลัดแต่ถ้าอยากได้แบบครีมครีมเงี้ยสารสกัดที่มันครีมครีมก็ต้องเสาะหา
บรรจุไว้แล้วในนี้เต็ม
อยู่ในนี้แล้ว positive เลย
จ้ะโปรเฮ้ยเพื่อนโปรแรงดีมาก
ขอบคุณมากครับ
ถูกใจไหมคะ
ถูกใจมานะ
เดี๋ยวมาอีกนะ
เดี๋ยวมาอีกนะหนูคิดถึง
วันนี้ต้องขอขอบคุณน้องเอค่ะ
จ้าพี่นะคะยินดีครับขอบคุณมาก
วันหลังมาอีกนะคะคุณเอชยาค่ะ
ขอบคุณมากครับขอบคุณค่ะ
เชิญอยากพูดอะไรก็พูด
อย่าลืมโทรมานะ
เฮ้ย
เฮ้ยพูดโปรให้ไอ้คำคมไม่หน่อยดิ
คำคมสำหรับวันนี้นะครับคุณผู้ชมครับคุณไม่ต้องอยู่เฉยๆโควิด ทำอาภารอดเพราะอาภาทอดปลานิลแดดเดียวเดี๋ยวก็รวย
โอ้นี่เขาเตรียมคำคมไว้ฉันโดยตรงเลย
เอาละค่ะวันนี้หมดเวลาแล้วนะคะพวกเราสี่สาวพร้อมกับคุณเอชายาลาไปก่อนไว้พบกันใหม่จันทร์ถึงศุกร์นะคะเวลา บ่ายโมง 15 นาทีทางช่องวัน 31 วันนี้ลาไปก่อนจ้า
สวัสดีค่ะ
เราคือผู้หญิงทำมาหากิน ผู้หญิงทำมาหากินทำมาหากินทำมาหากินผู้หญิงทำมาหากิน
คุณจะได้รู้เรื่องของพวกเราก่อนใคร ถ้ากดติดตามตรงนี้ค่ะ